สวัสดีค่ะนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยของครูพากันค่ะ วันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของคำราชาศัพท์นะคะคำราชาศัพท์เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะคะและวงศานุวงศ์นะคะได้เรียนมาแล้ว นะคะทั้งหมวดคำนาม ที่เป็นคำนามที่เป็นคำกริยานะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของคำสุภาพอ้าวสำหรับในเรื่องของใช้สำหรับเฉพาะพระสงฆ์ด้วยนะคะนั่นในคาบที่ผ่านมานะคะ จบเรื่องนี้แล้วเราก็สามารถรู้ในเรื่องของคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์หรือว่าคำสุภาพใช้อย่างถูกต้อง นะคะ วันนี้เราขึ้นในเรื่องของคำสุภาพต่อกันเลยค่ะในหน้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะคะอ่ะ ลองดูซิที่เรียนมาแล้วนะคะเราทุก คำราชาศัพท์ พอพูดถึงคำราชาศัพท์นะคะ น้องๆป ห้า นึกถึงอะไรคะลูก คำราชาศัพท์ สำคัญ เพราะผูกพันกับคนไทย รู้รักและรู้ใช้ ภาษาไทยจะดำรง นะคะจะดำรงคืออะไรลูก เราใช้ภาษาไทยต้องมีคำราชาศัพท์ นะคะต้องใช้คำราชาศัพท์ที่ถูกต้อง นะคะต้องเรียนรู้ต้องศึกษา นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าคำราชาศัพท์เนี่ย แปลตามความหมายตามคำแล้วก็คือถ้อยคำที่ใช้กับพระราชา นะคะถ้อยคำที่ใช้กับพระราชาหรือพระมหากษัตริย์นะคะ แต่มีแต่ด้วยนะคะตามหลักภาษาไทยเนี่ยหมายความว่านะคะหมายถึงใช้ให้เหมาะสมกับบุคคล ใช้อย่างไรคะในที่นี้นะคะในที่นี้ที่เราเรียนเนี่ยนะคะของน้องป ห้า เนี่ย ใช้เหมาะสมอย่างไร หนึ่งเป็นคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ นะคะ สอง คำศัพท์ที่ใช้เฉพาะสำหรับพระสงฆ์ สาม เป็นคำศัพท์ที่ใช้สำหรับสุภาพชนนะคะใช้สำหรับสุภาพชนหรือว่าใช้คำศัพท์ทั่วไปนะคะคำสุภาพทั่วไปนั่นเอง นะอย่างที่หนึ่งใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์เราเรียนมาแล้วนะคะใช้สำหรับพระภิกษุสงฆ์ คาบที่ผ่านมานะคะเรียนในเรื่องนี้นะคะเราได้ศึกษามาแล้ว วันนี้เรามาขึ้นในเรื่องของคำสุภาพชน นะคะนี่คือครูทบทวนในเรื่องของการ คำราชาศัพท์นะคะ ใช้ให้เหมาะสมกับบุคคลนะคะสามข้อสามลักษณะ ต่อไปเรามาทบทวนในเรื่องของคำศัพท์ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะดูซิลืมได้ยัง ลืมได้ยังคะ คำว่าประเคน นะคะ เราถวายคำสามัญถวายถวาย ถวายถวายพระ คำว่าเชิญพระ เชิญพระมาเราก็ใช้คำว่านิมนต์นะคะคำว่าฉันกินคำสามัญคือกินก็คือฉันธรรมดาเขียนฉันโชชิงมานะอากาศโนฉันโชอะโนฉันอ่าแล้วก็ฉันธรรมดาเนี่ย ใช้คำว่าฉันเนี่ยเหมือนกับคำสรรพนามแทนตัวเราเลยใช่ไหมลูกคำว่าฉันบุรุษที่หนึ่งใช่ไหมฉันเขียนเหมือนกันเลยคำว่าฉันกินนะคะ ดูด้วยนะคะทบทวนนิดนึงจำวัดก็คือนอนพระนอนและพระจำวัดที่วัดนี้วันนี้พระมาจำวัดนะคะเจริญพรก็คือทักทายคำพระจะใช้จะใช้ทักทายนะคะ คือมนสการมนสการทักทายเรานะคะพูดว่ามนสการหลวงพ่อเราก็ทักทายนะคะ ใช่ไหมคะ คณวาสใช้ทัก มนสการ นะคะ หรือว่าคำว่าสงน้ำคำนี้อ่านว่าสงน้ำนะคะอาบน้ำ อาพาธป่วย ถึงแก่มรณภาพก็คือตายเสียชีวิตนะคะเสียชีวิต ทำวัดสวดมนต์ทำวัดวัดไหนคะวัดต่อต่อโรเรือนะคะสะกดด้วยดีนะคะไม่ใช่วัด วงแหวนไม้อากาศแล้วโดดิกไม่ใช่นะคะนั่นคือวัดสถานที่เป็นวัดนะคะแต่นี้ทำวัด ก็คือสวดมนต์กิจของสงฆ์นะคะกิจของพระ ลิขิต จดหมายเขียนจดหมายนะคะเขาเรียกว่าลิขิต ลิขิตลงไป ภัตตาหารภัตตาหารก็คืออาหาร เวลาเราถวายภัตตาหารเห็นไหมคะเราจะเจอบ่อยๆนี้คือคำเฉพาะที่ใช้สำหรับพระสงฆ์นะคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว จำได้ไหมคะ น้องก็ได้ทำแบบฝึกหัดส่งกันมาแล้วนะคะคงจำได้ อ่ะต่อไปเรามาเรียน เรื่องของ คำสุภาพ อ่ะดูก่อนนะคะ ครูดูก่อนแล้วก็ให้น้องๆลองทำดูนะลูกลองทำดูน้องป ห้า อะไรที่เว้นไว้ เว้นอะไรไว้ลูก รับประทานคำสามัญว่ากิน อ่าทีนี้ปลาไหลอะคำสุภาพ เติมได้ไหมคะ ปลาไหล คำสุภาพว่าอะไร หรือคำสุภาพบอกว่าผักทอดยอดคำสามัญว่าอย่างไร คำสามัญว่าปลาช่อน คำสุภาพว่าอย่างไร ผักรู้นอน คำสามัญว่า หรือว่าคำสามัญบอกว่าผักตบ คำสุภาพเรียกว่าอะไรลูก ตอบไปเรื่อยๆตอบดังๆตอบไปเลยค่ะ คำสามัญว่าผลแตงโม คำสุภาพว่า ปรามัชชะคำสุภาพพูดว่าปรามัชชะ คำสามัญว่าอะไร แล้วอะไรแปลว่าหมาหรือว่าคำสามัญ เรียกบ้านเราว่าหมา คำสุภาพเรียกให้สุภาพหน่อยเรียกว่าอะไรลูก กรอกขวดนี้ครูเจอประจำเลยกรอกน้ำใส่ขวดนะครับสุภาพก็ให้มาแล้วเยื่อเคยเยื่อเคยนี้ เยื่อเคยนี้ก็คือกะปิบ้านเรา เยื่อเคยกะปิ แล้วคำสุภาพว่าอย่างไรของ ขนมจีน ตอบมาสิลูกคำสุภาพว่า ว่าอะไรคะขนมจีน ในหนังสือน้องก็มีหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะ ลองดู อ่านี้คำสุภาพนะคะเรามาดูกัน ทำไมเขาเรียกคำสุภาพลูกทำไมต้องใช้คำสุภาพ ภาษาไทยเห็นไหมคะ ต้องหนักแน่นนะคะต้องมีคำสุภาพใช้ระดับบุคคลเมื่อตะกี้บอกแล้วให้เหมาะสมกับระดับบุคคลนะคะการใช้ภาษา รู้ถึงเรียนรู้ถึงระดับของภาษาด้วยเห็นไหมคะ ที่เราเรียนมาแล้วระดับแบบแผนระดับกึ่งแบบแผนระดับทางการระดับกึ่งทางการจะไปโยงกันหมดเลยนะคะทีนี้มาดู คำสุภาพสิเมื่อตะกี้ใครตอบได้บ้าง รับประทานนะคะก็คือกิน เมื่อตะกี้ใครตอบปลายาวบ้าง ปลายาวก็คือปลาไหลนะคะ ผักทอดยอดผักบุ้ง ปลาหาง ปลาหางนะคะปลาช่อนปลาหางเมื่อตะกี้ผักรู้นอนผักรู้นอนก็คือผักกระเฉด ผักสามหาวผักตบ เห็นไหมคะ ผลอุริศ ผลแตงโมปลามัจฉะก็คือปลาร้า ปลาร้านะคะ ดูนะคะสุนัขหมา กรอกขวดก็คือใส่ขวดเมื่อตะกี้ดูแล้วนะคะเยื่อเคยกระปิ ขนมเส้น ขนมจีน จริงๆแล้วขนมจีนนะคะเขาเรียกขนมเส้นเลยแต่บางที่เหมือนเหมือนบ้านเราแหละเรียกขนมจีนขนมจีนใช่ไหมลูกภาคกลางที่ครูไปบางแห่งนะคะก็จะเรียกว่าขนมเส้นหรือว่า เวลาเขาพูดเห็นไหมคะเวลาเราเขียน เรียงความเขียนบทความอะไรก็แล้วแต่คำว่าสุนัขเราไม่ใช้หมาใช่ไหมลูกเราไม่ใช้หมาเลยเราใช้สุนัขสุนัขพันธุ์อะไรนะคะ ก็จะใช้ลักษณะนั้นไม่ว่าจะเป็นการใช้คำใช้คำชีวิตประจำวัน นะคะบางทีเราก็ใช้เราไม่ใช้คำสามัญ บางบางคำใช้คำสามัญเหมือนกับไม่สุภาพนะคะ อ่าอะไรอ่ะต้องพูดให้สุภาพใช้คำสุภาพนะคะ อ่านี้ก็มีคำสุภาพขึ้นมา ให้เราได้ใช้ที่ถูกต้องและเหมาะสมกับบุคคลเหมาะสมกับการพูด การเขียน นะคะนี่คือคำสุภาพ ง่ายๆเบาๆน้องป ห้า เรียนเรื่องคำสุภาพนี้เบาที่สุดแล้ว ลองตอบคำถามสิลูก คำว่าปลาช่อน เขียนเป็นคำสุภาพว่าอย่างไร ผ่านมาแป๊บเดียว ปลาช่อนนะคะ กอไก่ ปลายาว ขอไข่ ปลามัจฉา คอควายปลาใบไม้ งองูปลาหาง อ่านโจทย์ปั๊บตอบได้ทันทีเลย น้องจะวงข้อไหนดีคะ น้องป ห้า วงข้อไหนคะลูก คำสุภาพไม่ยากง่ายนิดเดียวเลย อ่านอกจากเรารู้ ข้อเฉลยแล้วเรายังรู้ข้ออื่นด้วย นะคะ ว่า คำสามัญว่าอย่างไรมาดูกันค่ะ เห็นไหมคะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ย ปลาช่อนก็คือปลาหางนะลูกเขาเรียกว่าปลาหางเป็นคำสุภาพ ทีนี้ปลายาวปลาปลายาวก็คือปลาไหลบ้านเราปลาไหล ไปจับปลาไหลดีกว่าไปหาปลาไหลกัน เขาเรียกว่าปลายาว ปลามัจฉาหรือมัจฉะก็คือปลาร้านะคะ มัจฉะหรือมัจฉาได้นะคะ มัจฉะ หรือมัจฉา มัจฉาก็แปลว่าปลาอยู่แล้ว แต่ก็เปลี่ยนมาเป็นคำสุภาพก็คือมัจฉะ หรือมัจฉานะคะ ปลาร้า ปลาใบไม้ คล้ายๆใบไม้ไม่รู้ปลาสลิด ปลาสลิดนะคะ นี่คือคำสุภาพนะคะ ไม่ยากเลย เบาๆนะคะ น้องๆป ห้า นะคะอ่ะไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของคำสุภาพ แล้วก็ เราเรียนในเรื่องของคำราชาศัพท์ แล้วก็คำที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ แล้วก็มาคำสุภาพนะคะ ให้น้องทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องๆป ห้า ไม่ยากเลยค่ะ เบาๆ เรามาดูงานกันนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เดี๋ยวครูดูก่อน หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะลูก อ๋อ เพราะว่า หน้าหนึ่งร้อยสิบ หน้าหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้านะน้องทำมาแล้วหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ อันนี้คำสุภาพ หน้าหนึ่งร้อยสิบเกี่ยวกับ ใช้คำกับพระสงฆ์นะคะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบอกว่า เขียนคำสุภาพ จากคำต่อไปนี้ อ๋อ แล้วเขาก็ให้คำมาให้ภาพมาด้วยลูก ขี้ดิน หากในหนังสือไม่มีนะคะ ที่น้องหานะคะคำถามหากในหนังสือไม่มีน้องสามารถค้นหาได้ใน Google นะคะ ความรู้รอบตัวเราเราสามารถค้นคว้าได้นะคะ เช่นข้อหนึ่งเนี่ยขี้ดิน คำสุภาพว่าอะไรลูกคำว่ามูลดินใช่ไหมคะน้องก็เขียนคำว่ามูลดินลงไป ถั่วงอกผักบุ้งผักกระเฉดขนมจีนกล้วยบวชชี ฟักทอง ง่ายที่สุดเลยป ห้าบอกว่าสบายเลยหน้านี้นะคะอ่าทำงานส่งครูด้วยนะคะ จะได้ลงคะแนนให้เก่งๆกันทุกคนเลย สู้ๆนะคะน้องป ห้า ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดดูเคชั่นจำกัดมหาชนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ